สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์บันทึกหน้าสี่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ตรงกับวันที่สิบเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ไทยโพสต์บอกว่าไปด้วยหัวใจจริงๆถึงแม้ว่ามือขวาเนี่ยยังระบมต้องเข้าเฝือกอ่อนอยู่ก็ตามนะครับ วันศุกร์นี้บิ๊กตู่เนี่ยกลับมาเดินสายอีกรอบหนึ่งจะยกคณะลุยพื้นที่ที่เมืองแปดริ้วตามกำหนดงานเดิม งานนี้ไปในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้ไปในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและก็ยุทธศาสตร์การเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่อย่าลืมนะครับ ฉะเชิงเทราเนี่ย ถือว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายในอันดับต้นๆของรวมไทยสร้างชาติ และที่สำคัญคืออยู่ในความรับผิดชอบของสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและแกนนำของพรรคนะครับที่หอบคณะนักการเมืองแปดริ้วซึ่งนำโดยนายกไก่กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกอบจฉะเชิงเทราผละจากอกของลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ประสบกับลุงตู่ ถ้าเกิดพูดถึงพื้นที่แปดริ้วชั่วโมงนี้เนี่ยต้องยกให้ทีมนายกไก่เท่านั้นแหละครับเพราะว่าอยู่ในระดับแข็งโป๊กเลยทีเดียว แข็งไม่แข็งในขนาดค่ายอื่นยังยอมรับนะครับว่าทีมงานนี้แน่นปึก หากว่าเอาจริงเนี่ยมีโอกาสยกจังหวัดได้สบายๆเลยนะครับ แต่ก็มีเสียงกระซิบมาเหมือนกันบอกว่าเสี่ยเฮงถึงจะสู้เต็มพิกัดทุกเขตแต่ยังรักษาน้ำใจมิตรเก่าในพลังประชารัฐอยู่ คือจะยกเว้นเขตสี่ซึ่งพลังประชารัฐเนี่ยเพิ่งจะเปิดตัวเสี่ยเบนซ์อรรถกรสิริรัตยากรสสบัญชีรายชื่อซึ่งคราวที่แล้วจะลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบแบ่งเขตแทนปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนละครับเพราะว่าเป็นลูกชายของอิทธิสิริรัตยากรซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและก็เคยเป็นสส ฉะเชิงเทรานะครับที่ยังคงรักใคร่กันดีอยู่เหมือนเดิม เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเขาว่ากันว่าถ้าเกิดเอาจริงทุกเขตไม่แบ่งเพื่อนพ้องน้องพี่กันเลยเนี่ยเสี่ยเฮง กลัวว่าจะไม่เหลือเพื่อนสักคนหนึ่งนะครับยิ่งสถานการณ์ตอนนี้โจทย์นี่เต็มไปหมดเลยนะครับ บันทึกต่อมาครับ สองพี่น้องตระกูลปอปลาสายสัมพันธ์นี้ตัดกันไม่ขาดจริงๆแต่ก็มีการชิงไหวชิงพริบหักเหลี่ยมกันตลอดนะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าเขาเป็นพี่ผมเหมือนเดิมนั่นแหละครับไม่มีอะไรหรอกครับไม่ได้ไปแข่งอะไรกับท่านหรอกครับ น้องตู่พูดอย่างนี้นะครับแต่ถึงน้องตู่จะเลี่ยงพูดชนพี่ป้อมแต่ว่าเนื้อหาสัมภาษณ์โดยรวมเนี่ย เป็นการตอบโต้จดหมายฉบับล่าสุดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นแหละครับ ฟังแล้วก็เหมือนหนังคนละม้วนเหมือนกันนะครับบิ๊กตู่ในการันตีบอกว่าตอนนี้ประเทศชาติสงบเรียบร้อยดีนี่ครับไม่ได้มีบรรยากาศขัดแย้งเหมือนกับในอดีตอีกแล้วจะว่าไปแล้วเนี่ยจดหมายของบิ๊กป้อมเปิดมาฉบับแรกวันที่สิบสามมกราคม ผ่านเพจ Facebook ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนื้อหาก็จัดเต็มใส่บิ๊กตู่เหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเนื้อหาพาดพิงการรัฐประหารก่อนที่จะตบท้ายชูก้าวข้ามความขัดแย้งและจะพาประเทศสู่วิถีทางประชาธิปไตยหนำซ้ำฉบับที่ห้าเนี่ยยังมีการเกทับน้องตู่อีกต่างหากนะครับ เนื้อหาบอกว่าอย่างนี้บอกว่าขอให้ทุกคนเนี่ย เชื่อว่าด้วยประสบการณ์และเรื่องราวที่ผมสั่งสมมา จะทำให้ผมทำได้ และจะทำได้ดีกว่าใคร นี่แหละครับ เนื้อหาฉบับที่ห้าว่าอย่างนี้ จริงๆก็ไม่ต่างไปจากเรื่องนโยบายที่พลังประชารัฐเนี่ยออกตัดหน้าตลอดนะครับอย่างบัตรประชารัฐเจ็ดร้อยบาทก่อนที่รวมไทยสร้างชาติจะแก้เกมด้วยการคลอดบัตรสวัสดิการ plus ที่แปลว่าบวกนะครับ เป็น หนึ่งพัน บาท เมื่อวันพฤหัสอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์เพิ่งจะเปิดนโยบายใหม่บ้านประชารัฐสามร้อยหกสิบองศา หาเสียงกับคนกรุงนะครับ โมเดลเนี่ยก็น่าจะต่อยอดมาจากโครงการบ้านคนไทยประชารัฐช่วยคนจนของรัฐบาลนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องรอดูว่าฝั่งรวมไทยสร้างชาติจะผุดนโยบายบ้านบลัฟกลับไปอีกหรือเปล่านะครับ บันทึกต่อมาครับถึงจะถามกันรายวันว่าสามมิตรจะอยู่หรือจะไปแต่ที่จริงแล้วไม่ได้มีอะไรให้กังขาอีกแล้วนะครับเห็นกันแบบว่าเห็นไส้เห็นพุงทุกขดหมดแล้ว สมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าผมถนัดเป็นรัฐบาลมากกว่า ขนาดหัวหอกกลุ่มสามมิตรบอกชัดยิ่งกว่าชัดนะครับเพียงแต่ว่ารอเวลายุบสภาเท่านั้นแหละครับ ในเมื่อข้ามฟากไปแล้วมันได้ประโยชน์มากกว่าไอ้ครั้นจะข้ามกลับมาก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อย่างน้อยขอให้เข้าไปนั่งในสภา ขอให้มีเสียงยกมือโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้อันนี้สิครับสำคัญกว่าขืนอยู่ต่อเนี่ยยากที่จะการันตีคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของพลังประชารัฐนะครับยิ่งในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ยตีกินลำบากเหลือเกิน สู้ไปพึ่งกระแสของเพื่อไทยน่าจะสบายหรือ ฝั่งเพื่อไทยเองก็รู้ดีนะครับแต่ว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ถ้าต่างฝ่ายต่างได้ดีลเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็ลงตัวแล้วครับ ฟากลุงป้อมเองก็ไม่แตกหักนะครับเพราะรู้ดีว่าวันหน้าเนี่ยยังต้องพึ่งพากันอีกแน่หากเพื่อไทยแลนด์สไลด์ล้มเหลวจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ไม่ยากแล้วครับแค่แปลงร่างเป็นงูเห่าข้ามกลับมาก็เท่านั้นเอง เส้นทางการเมืองกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยเริ่มจากการเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ก่อนที่จะเป็นสสครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สังกัดมาแล้ว หก พรรคการเมืองนะครับสำหรับสมศักดิ์เทพสุทิน มีตำแหน่งรัฐมนตรียาวเหยียดเลยนะครับตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รองนายกรัฐมนตรีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก่อนที่จะว่างเว้นไป ห้า ปีนะครับ หลังจากที่ศาลเนี่ยยุบพรรคไทยรักไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และก็กลับมา comeback นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ เชื่อแล้วล่ะครับ ไม่ถนัดจริงๆ ในการที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ